สวัสดีค่ะ วันนี้ถึงเวลาแล้วนะคะ ที่เราจะมาสรุปบทเรียนเรื่องพันธุกรรมกันค่ะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยว่าที่เราเรียนมานั้นมันเป็นยังไงบ้างนะคะ ซึ่งวันนี้คุณครูเล่ก็จะมาพานักเรียนที่อยู่ทางบ้านเนี่ยยืดเส้น ยืดสาย โยกซ้าย โยกขวากันนิดหน่อยนะคะ ด้วยการสรุปด้วยบทเพลงนี้ค่ะ ที่มีชื่อว่าสารพันธุกรรมค่ะ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวเราไปยืดเส้นยืดสายโยกนิดหน่อยเพื่อที่จะต้านโควิดกันนะคะ ไปกันเลย
เฮ้เธออยากจะบอกเรื่องพันธุกรรม โอ้แม่งามคำ พันธุกรรมนั้นทุกคนต้องมี ก็เมนเดลไงทำให้เข้าใจได้ดี ร่างกายเรานี้มีสิ่งกำหนดเรียกว่ายีน คนอ้วนก็มีถมไป คนไหนที่ตาโตโต ทุกสิ่งชัดเจนเด่นโชว์มีอีกมากมาย ให้รู้ว่าเป็นลูกใคร เหมือนพ่อกับแม่ไหมนี่ ถ้าเอาเธอมาแยกมองแต่ละที่ ไม่เห็นจะมีอะไรเหมือนเลย ที่เห็นรวมๆนั้นเรียกว่าพันธุกรรม ลักษณะนั้นมีเด่นและด้อย ลักษณะเด่น ผมงอ ลักษณะด้อยหนอ อย่างเช่นผมตรงไง เธอพอเข้าใจหรือเปล่า เฮ้เธอที่ฉันพูดตั้งแต่แรกมา รู้ไว้เถิดนะ เพียงอยากให้รู้ให้เธอเข้าใจ ลักษณะเด่นที่จะพูดต่อไป เธอจงจำไว้ ไม่ไกลไม่ไกลจากตัวเธอ คอลิ้นและตาชั้นเดียว ลักยิ้มและติ่งหูไง ยีนด้อยมันมีมากมายเธอจงติดตาม ผมทองและสีผิวเผือก ตาฟ้าดังแบนผมบาง นี่คือตัวอย่างของคนแต่ละคน ลองไหมทุกคนมองตัวเองเอ่ย ที่เห็นรวมๆนั้นเรียกว่าพันธุกรรม ลักษณะนั้นมีเด่นและด้อย ลักษณะเด่น ผมงอ ลักษณะด้ อยหนอ อย่างเช่นผมตรงไง เธอพอเข้าใจหรือเปล่า คนอะไร คนอะไร คนอะไรดำดำ ทำไมผิวแทน ทำไมแขนใหญ่ คนอะไรตาโต คนอะไรดำดำ ทำไมผิวแทน ทำไมแขนใหญ่ คนอะไรตาโต คนอะไรดำดำ ทำไมผิวแทน ทำไมแขนใหญ่ คนอะไรตาโต คนอะไร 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 และทำไม และทำไม ที่เห็นรวมๆนั้นเรียกว่าพันธุกรรม ลักษณะนั้นมีเด่นและด้อย ลักษณะเด่น ผมงอ ลักษณะด้อยหนอ อย่างเช่นผมตรงไง เธอพอเข้าใจหรือเปล่า
เป็นไงบ้างคะนักเรียน หลังจากที่เมื่อกี้เราโยกโยกโยกซ้ายโยกขวา กับบทเพลงคนมีพันธุกรรมไปแล้ว ไหนใครที่ไม่ได้ลุกขึ้นเต้นตามครู สารภาพมาเดี๋ยวนี้เลย ใครที่ปล่อยให้ครูเต้นอยู่คนเดียวนะคะ อันนี้คือเราร่วมสนุกกันเฉยๆนะคะ นักเรียนถือว่าเป็นการให้นักเรียนได้ผ่อนคลายด้วย แต่สังเกตดีๆนะคะ ในเนื้อเพลงที่คุณครูนำมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะเป็นเนื้อเพลงที่เกี่ยวกับเรื่องพันธุกรรมที่เราเรียนหมดเลย ครูคิดว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ไม่ได้ไกลตัวเราเลยนะคะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามาก หลายคนไม่ทราบด้วยซ้ำว่า เอ๊ะ เราทำไมหน้าตาเหมือนแม่ เราทำไมหน้าตาเหมือนพ่อ พอเรามาเรียนรู้เรื่องนี้ เรื่องพันธุกรรมเนี่ย เรารับรู้ได้มากขึ้น แล้วก็รู้ได้เยอะกว่าเดิมกว่าที่เรารู้ด้วยนะคะ ทีนี้เป็นบทสรุปจากคำพูดของครูในวันนี้ ถ้านักเรียนที่เข้าเรียนนะคะ ใครที่เข้าเรียนในวันนี้ จะสามารถทำแบบฝึกหัดแล้วก็ตอบคำถามในแบบฝึกหัดที่ครูให้ไปเมื่อวันที่ 3 สิงหาได้นะคะ แต่ถ้าใครทำไม่ได้ ก็แสดงว่านักเรียนไม่เข้าเรียนนะคะ ครูสามารถประเมินได้เลยนะ ในวันนี้ที่ครูจะพูดนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจฟังให้ดี แล้วก็นำทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูได้พร่ำสอนในวันนี้ไปตอบลงในแบบฝึกหัดให้ได้นะคะ อ่ะเริ่มกันเลยนะคะนักเรียนในเรื่องของพันธุกรรม ก่อนอื่นทราบและพันธุกรรมคืออะไร การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมครูจะขอพูดทวนอีกนิดนึงนะคะ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยก็คือลักษณะของสิ่งมีชีวิตที่มีการถ่ายทอดลักษณะ จากบรรพบุรุษนั่นเองค่ะนักเรียน บรรพบุรุษคือใครก็คือพ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรานั่นเองนะคะ ถ่ายทอดจากบรรพบุรุษมาสู่รุ่นลูกหลาน ซึ่งลักษณะต่างๆเนี่ยของสิ่งมีชีวิตจะถูกควบคุมโดย ยีนหรือหน่วยพันธุกรรมนั่นเองค่ะ จำไว้เลยนะคะว่ายีนจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าหน่วยพันธุกรรมค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงคำว่ายีนกันนะคะ ที่เราพูดไปเมื่อกี้ว่ายีนหรือหน่วยทางพันธุกรรมเนี่ยเป็นอะไรนะคะ เราจะมาทำความเข้าใจให้มันชัดเจนขึ้นนะคะ ยีนหรือหน่วยพันธุกรรมเนี่ยเป็นหน่วยที่ควบคุมลักษณะต่างๆบนร่างกายของเรานั่นเองค่ะนักเรียน ในสิ่งมีชีวิตหลายๆชนิดจะถูกควบคุมโดยยีนนั่นเองค่ะ เช่นความสูง เส้นผมของเรานะคะ ยีนหรือหน่วยพันธุกรรมจะอยู่กันเป็นคู่ๆ ซึ่งการอยู่ของยีนเนี่ยจะอยู่บนโครโมโซมค่ะนักเรียน เดี๋ยวโครโมโซมเราจะมาพูดกันต่อว่าโครโมโซมคืออะไรและก็มีลักษณะอย่างไรนะคะ แต่ให้ทราบว่ายีนเนี่ยจะอยู่บนโครโมโซมนั่นเองค่ะ ซึ่งอยู่ภายในนิวเคลียสของทุกๆเซลล์ และถ่ายทอดไปยังลูกหลานนะคะ ทางเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อแม่คนละครึ่ง นั่นก็คือเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อ 50 เซลล์สืบพันธุ์ของแม่ 50 นั่นเองนะคะ คนละครึ่งเลย คนเราจะมียีนอยู่ประมาณทั้งหมด 50,000 ยีนค่ะ อ่ะ ต่อไปคำว่าโครโมโซมนะคะ โครโมโซมก็คือจะมีลักษณะคล้ายๆกับ ตัว X ค่ะนักเรียน คล้ายกับตัว X แต่ถ้าเปรียบในสิ่งที่เรามองเห็นได้ง่ายคือคล้ายกับปาท่องโก๋ค่ะ นักเรียนดูภาพที่คุณครูขึ้นให้ดูนะคะ เหมือนไหมคะ เหมือนกับ ลักษณะของปาท่องโก๋ ครึ่งบนครึ่งล่างถูกไหมคะ มีลักษณะเป็นคู่ โครโมโซมเนี่ยในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตจะอยู่ในนิวเคลียสของเซลล์ เป็นโครงสร้างที่มีลักษณะเป็นเส้นยาวๆเล็กๆขดไปมาค่ะ ใน ร่างกายของมนุษย์เราเนี่ยจะมีโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่ง นักเรียนจำไว้ด้วยนะคะ 46 แท่งนะคะ แล้วก็ หรือที่เราเรียกว่า 23 คู่นั่นเอง นักเรียนห้ามจำสับสนนะ โครโมโซมในร่างกายของเราจะมีทั้งหมด 46 แท่ง หรือ 23 คู่นะคะ ซึ่งจะแบ่งเป็น โครโมโซมร่างกายซึ่งมีลักษณะเหมือนกันทั้งในเพศชายและก็เพศหญิงเลยนะคะจำนวน 22 คู่จำเอาไว้นะคะ โครโมโซมร่างกายจำนวน 22 คู่ ส่วนคู่ที่ 23 เป็นโครโมโซมเพศจำนวน 1 คู่นั่นเองค่ะนักเรียน ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ ในร่างกายของมนุษย์เราจะมีโครโมโซมทั้งหมด 46 แท่งหรือ 23 คู่นะคะ แบ่งเป็นโครโมโซมร่างกาย 22 คู่ และโครโมโซมเพศอีก 1 คู่นั่นเองค่ะ ในเมื่อสักครู่นะคะ ครูพูดถึงโครโมโซมร่างกายแล้วก็โครโมโซมเพศไป โครโมโซมร่างกายมี 22 คู่พูดไปแล้วนะคะ ส่วนอีก 1 คู่ที่เป็นคู่ที่ 23 เนี่ย เราเรียกว่าโครโมโซมเพศ และโครโมโซมเพศจะมีแค่ 1 คู่เท่านั้นนะคะ 1 คู่ที่พูดถึงเนี่ย ก็คือจะเท่ากับ 2 แท่งนะคะนักเรียน จะแยกเป็น ในเพศชายแล้วก็เพศหญิง เพศหญิงเนี่ยสัญลักษณ์จะเป็น XX นะคะ ส่วนเพศชายสัญลักษณ์จะเป็น XY นี่คือข้อแตกต่างระหว่างโครโมโซมเพศของเพศชายและก็เพศหญิงค่ะ ให้นักเรียนสังเกตที่ภาพด้านบนที่ครูขึ้นจอให้ดูนะคะ สังเกตสัญลักษณ์ให้ดีห้ามจำสับสนนะ เพศหญิงเป็น XX ค่ะ ส่วนเพศชายจะเป็น XY นะคะ ต่อมาครูขอทบทวนในเรื่องของขอดูก่อนนะคะนักเรียน เรื่องของ ลักษณะทางพันธุกรรมนะคะ ลักษณะทางพันธุกรรมก็อย่างที่เห็นได้ชัดก็ ตาชั้นเดียว ตาสองชั้น จมูกโด่ง จมูกแบน มีลักยิ้มไม่มีลักยิ้ม มีติ่งหูไม่มีติ่งหูนะคะ คิ้วหนาคิ้วบาง ผมตรง ผม หยักนะคะ ผิวขาวผิวดำ พวกนี้เราเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรมที่สามารถถ่ายทอดไปได้นั่นเองค่ะนักเรียน แล้วก็โรคทางพันธุกรรมในชั่วโมงก่อนนักเรียนเรียนไปแล้วเนาะ อันนั้นคือนักเรียนสามารถเปิดทวนในคลิปวิดีโอได้เลยนะคะ ต่อไปพูดถึงเรื่องของกฎของเมนเดลนะคะ เมนเดลเนี่ยมีชื่อเต็มว่า เกรเกอร์โยฮันเมนเดล ซึ่งเป็นบิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์นะคะนักเรียนเนี่ยแหละในเรื่องของพันธุกรรม พันธุศาสตร์ที่เรากำลังเรียนอยู่ตอนนี้แหละค่ะ เมนเดลเขาเป็นผู้ให้กำเนิดนะคะ เป็นผู้บิดาแห่งวิชาพันธุศาสตร์ค่ะ ทีนี้ถ้าพูดถึงกฎของเมนเดลเนี่ย ถ้านักเรียนดูภาพนี้นะคะนี่ตรงนี้นะคะมันจะมีในใบงานของนักเรียนมีนะคะจะมีภาพรุ่นพ่อแม่ถ้านักเรียนหยิบใบงานอยู่ให้นักเรียนดูตามครูนะคะหน้าที่2นะคะ รุ่นพ่อแม่จะมีลักษณะที่เขาบอกอยู่นะคะวงกลมกับลักษณะแฉกๆเหมือนกับดาวอะค่ะ ถ้าเป็นวงกลมเรียกลักษณะเด่นแต่ถ้าเป็นแฉกๆก็คือลักษณะด้อยที่เขากำหนดมาให้นะคะรุ่นพ่อแม่เด่นคูณกับด้อยนะคะเด่นผสมพันธุ์กับด้อยรุ่นลูกที่ออกมาเนี่ยจะเป็นลักษณะเด่นนะคะส่วนรุ่นหลานก็จะปรากฏลักษณะด้อยนะคะแต่ทีเนี้ย ตรงข้อสรุปของเมนเดลก็คือเขาบอกว่าลักษณะที่ปรากฏในรุ่นลูกมีเพียงลักษณะเดียวเรียกว่าลักษณะเด่นค่ะนักเรียน ลักษณะที่ปรากฏในรุ่นหลานและมีโอกาสปรากฏในรุ่นต่อๆไปก็คือลักษณะด้อยนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยในรุ่นหลานเนี่ยจะได้ลักษณะเด่นและลักษณะด้อยออกมาเป็นอัตราส่วนนะคะอัตราส่วนที่ได้นั่นก็คือ3:1นะคะนักเรียนนี่คือข้อสรุปของกฎของเมนเดลหรือถ้าใครฟังที่ครูพูดตรงนี้แล้วมองไม่เห็นภาพนะคะให้หนูกดกลับไปย้อน ดูตรงเพลงอะค่ะในเพลงมันจะมีช่วงหนึ่งที่ระบุกฎของเมนเดลไว้นะคะทบทวนอีกรอบหนึ่งกฎของเมนเดลข้อนี้บอกว่าลักษณะที่ปรากฏในรุ่นลูกอย่างเดียวนะคะก็คือลักษณะเด่นแต่ลักษณะที่ปรากฏในรุ่นหลานและมีโอกาสปรากฏในรุ่นต่อๆไปเรียกว่าลักษณะด้อยค่ะ สุดท้ายนะคะในรุ่นหลานจะได้ลักษณะเด่นและลักษณะด้อยปรากฏออกมาในอัตราส่วนเท่ากับ3:1ค่ะนักเรียน ทั้งหมดทั้งมวลที่ครูกล่าวมาในเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือเรื่องทั้งหมดเลยที่เราได้เรียนในเรื่องของพันธุกรรมมาหลังจากที่เราได้เรียนและทบทวนในวันนี้นะคะในชั่วโมงต่อไป คุณครูจะให้นักเรียนสอบเก็บคะแนนนะคะถ้าเรียนเสร็จในวันนี้วันไหนที่เรามีโอกาสว่างๆก็อ่านเลยค่ะทบทวนตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเรียนมาเรื่องพันธุกรรมมาจนถึงวันนี้ที่ครูทบทวนนะคะแล้วครูจะสอบเก็บคะแนน ประมาณ 20 ข้อนะคะให้นักเรียนเตรียมตัวให้ดีนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย